นี่คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ถูกครอบครัวของตัวเองเรียกว่าไร้ค่า พ่อแม่ของเขาขายที่ดินผืนเล็กๆ เพื่อส่งเขาไปทำงานที่ดูไบ เมื่อไปถึงดูไบเขาได้งานเป็นแรงงานในทะเลทรายที่รกร้าง และอันตรายแต่คืนหนึ่งพายุทรายพัดกระหน่ำ และในคืนนั้นเองหญิงสาวชาวอาหรับ5คนมาจัดปิกนิกในทะเลทรายเดียวกัน แต่พวกเธอติดอยู่ในพายุเด็กหนุ่มชาวอินเดียนคนนี้ ช่วยเหลือพวกเธอ และพาไปหลบภัยในกระท่อมของเขารถของสาวๆเสียทำให้พวกเธอต้องอยู่กับเด็กหนุ่มในทะเลทรายนั้น แต่แล้วเด็กหนุ่มคนนี้กลับใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ของพวกเธอทำบางสิ่งที่ทำให้สาวๆทั้งห้าไม่เพียงแต่ให้เงินเขา แต่ยังพาเขากลับไปบ้านของพวกเธอให้งานเขา และตอบสนองทุกความปรารถนาของเขาในยามค่ำคืนคำถามคือเด็กหนุ่มแรงงานยากจนคนนี้ มีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้สาวงามชาวอาหรับทั้งห้าต้องยอมทำตามทุกคำขอของเขา มาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจนี้กัน ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อภวานีปูในอินเดียมีบ้านดินหลังเล็กๆ ที่สะท้อนถึงความยากจน และความเรียบง่ายภายในบ้านนั้นมี3คนอาศัยอยู่อดิตยาพ่อของเขาชื่อศิวัมลาน และแม่ชื่อสุสีลาอดิตยาไม่กลัวงานหนัก แต่แค่ได้ยินคำว่าการเรียนเขาก็รู้สึกเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างพ่อแม่ของเขาแม้จะยากจน แต่มีความฝันว่าลูกชายจะเรียนรู้และประสบความสำเร็จ ทุกเช้าพวกเขาจะส่งอดิตยาไปโรงเรียนพร้อมกระเป๋า และคำอวยพรแต่แทนที่อดิตยาจะไปโรงเรียนเขากลับไปนั่งจิบชากับเพื่อนที่ร้านกาแฟสูบบุหรี่ หรือบางครั้งก็หนีไปดูหนัง เมื่อกลับบ้านเขาจะแกล้งทำเป็นเรียนหนักทั้งวันพ่อแม่ภูมิใจคิดว่าลูกชายตั้งใจเรียน และกำลังก้าวหน้าอดิตยาจะขอเงินพ่อแม่เพื่อซื้อหนังสือ หรือชุดนักเรียน แต่เอาเงินไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยวันเวลาผ่านไปจากวันกลายเป็นเดือน วันหนึ่งศิวัมลานพ่อของเขาไปเมืองเพื่อทำธุระเขาแวะพักดื่มชาที่ร้านเล็กๆ และต้องตกใจเมื่อเห็นอดิตยานั่งหัวเราะคิกคักกับเพื่อนๆขาของศิวัมสั่นเทาเขาเดินไปนั่งข้างลูกชายอดิตยาเห็นพ่อหน้าซีดเผือดพ่อพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกแต่เจ็บปวดว่า เงินที่ให้ไปซื้อหนังสือ และไปโรงเรียนลูกเอามาใช้ที่นี่ใช่ไหม อดิตยาพยายามโกหกพ่อครับวันนี้โรงเรียนหยุดผมเลยมาหา เพื่อนศิวัมเข้าใจทุกอย่างแต่ไม่พูดอะไรแค่บอกว่า ถ้าหยุดทำไมไม่กลับไปช่วยพ่อที่ไร่ พ่อแก่แล้วต้องทนแดดทนหนาวทำงานหนัก เพื่อให้ลูกได้เรียนอดิตยาอับอายก้มหน้าพูดว่า ผมผิดไปแล้วจะไม่ทำอีกศิวัมไม่ตอบอะไรกลับบ้านเงียบๆคืนนั้น เขาเดินวนในลานบ้านเหมือนมีพายุในใจ และตัดสินใจว่า จะเชื่อในสิ่งที่เห็นด้วยตาตัวเองเท่านั้น เมื่อกลับถึงบ้านศิวัมระเบิดความโกรธจับแขนลูกชายแล้วถามอดิตยาลูกบอกว่าโรงเรียนหยุด แต่ความจริงคือลูกไม่ได้ไปโรงเรียนมาเป็นปีแล้วทำไม พ่อให้อะไรลูกขาดหรือ น้ำเสียงของเขาเริ่มสั่น พ่อทำงานหนักในไร่ทุกวันไม่ว่าจะร้อนหรือหนาวก็เพื่อให้ลูกได้เรียนพ่อไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ตัวเอง แต่ซื้อชุดนักเรียนให้ลูกแม่ถึงกับหยุดยา เพื่อประหยัดเงินซื้อหนังสือให้ลูกแต่ลูกหลอกเราศิวัมน้ำตาคลอสุสีลามองหน้าลูกชายแล้ว เดินเข้าห้องไปเงียบๆอดิตยานิ่งอายอยู่ในมุมห้องคืนนั้น เขารู้สึกผิดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนใจหนัก อึ้งด้วยความสำนึกผิดเขานอนไม่หลับคิดถึงการเสียสละของพ่อแม่ และตัดสินใจว่าจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจ เช้าวันต่อมาอดิตยาออกไปหางานแต่ทุกที่ถามว่าเขาเรียนจบอะไรเขานิ่งเงียบเพราะไม่มีวุฒิการศึกษาไม่มีใครรับเขาเข้าทำงานดีๆเขากลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้า และคิดว่าถ้าเรียนไม่สำเร็จก็ต้องทำงานหนักเพื่อไม่เป็นภาระครอบครัววันรุ่งขึ้นเขาเริ่มทำงานเป็นแรงงานบางวันแบกอิฐบางวันลากรถเข็นเงินที่ได้เขามอบให้แม่พ่อแม่ยิ้มรับแต่ในใจเจ็บปวดที่ลูกชายกลายเป็นแรงงานทั้งที่ฝันอยากให้เขาเป็นข้าราชการ ไม่กี่วันต่อมาศิวัมและสุสีลาคุยกันว่าอดิตยาเริ่มดีขึ้นแต่การเป็นแรงงานที่นี่ไม่ทำให้ครอบครัวรอด หรือมีอนาคตทำไมไม่ส่งเขาไปต่างประเทศบางทีเขาอาจหาเงินได้มากขึ้นอดิตยาได้ยิน และคิดทั้งคืนถ้าไปดูไบแม้ต้องทำงานหนักแต่รายได้จะมากกว่าที่นี่หลายเท่าจะได้ช่วยแม่ซื้อของที่อยากได้ และพ่อไม่ต้องทำงานหนักในไร่อีกเช้าวันต่อมาเขาบอกพ่อแม่ว่า ผมพร้อมไปต่างประเทศช่วยจัดการให้ผมหน่อยศิวัมบอกให้เตรียมเอกสารให้พร้อมแล้วเขาจะจัดการส่วนที่เหลืออดิตยารีบจัดการทุกอย่างแต่ปัญหาคือเงินศิวัมไม่มีเงินมากพอสุดท้ายเขาต้องขายที่ดินมรดกผืนเล็กๆด้วยใจที่หนักอึ้ง ไม่กี่สัปดาห์อดิตยาไปถึงดูไบเขาพักกับคนรู้จักที่เป็นแรงงานสภาพแวดล้อมและภาษาใหม่ทำให้เขาต้องปรับตัวแต่เขาไม่ยอมแพ้ไม่นานเขาก็ได้งานเป็นแรงงานบางวันยกของบางวันทำความสะอาด หรือทำงานในสวนแต่เงินเดือนน้อยมากแทบไม่พอใช้จ่ายส่วนตัวเงินส่งให้พ่อแม่ยิ่งไม่มีเขาได้แต่หวังว่า จะได้งานที่ดีกว่านี้วันหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งบอกว่ามีงานหนึ่งยากหน่อยแต่เงินดีมากถ้าทำได้พ่อแม่แก่จะได้ทุกอย่างที่อยากได้อดิตยารีบถาม งานอะไรบอกมาฉันพร้อมทำทุกอย่างเพื่อนบอกว่าไกลจากที่นี่มากเป็นฟาร์มในเขตที่รกร้างมีสวนอินทผลัมแพะและอูฐต้องดูแลทุกอย่างสถานที่เปลี่ยว แต่เงินเดือน 4,000-5,000 ดีแรมอดิตยาตอบตกลงทันทีวันรุ่งขึ้นเจ้าของฟาร์มชาวเอมิเรตมารับเขาอดิตยานั่งรถมองทะเลทรายผ่านหน้าต่างคิดถึงพ่อที่คงเหงื่อโชกในไร่ และแม่ที่ประหยัดเงินยา เพื่อเขารถเดินทางจากเย็นถึงเช้าแต่ยังไม่ถึงที่หมายอดิตยาเริ่มกังวล นี่มันไกลมากเหมือนอยู่นอกโลกสุดท้ายหลังจากเดินทาง1 วัน 1 คืนเขาก็ถึงฟาร์มรอบด้านมีแต่ทรายต้นไม้แห้งและความเงียบไม่มีคนไม่มีนกไม่มีเสียงใดๆมีเพียงแพะอูฐ และต้นอินทผลัมเจ้าของฟาร์มให้ถุงอาหารที่มีข้าวถั่วเลนทินผัก และน้ำแล้วบอกว่า นี่คือเสบียงสำหรับ15 วันฉันจะกลับมาอีกที15 วันข้างหน้าดูแลต้นอินทผลัมและสัตว์ให้ดีแล้วเขาก็จากไป อดิตยาอยู่ตัวคนเดียวในความเงียบเขาเช็คโทรศัพท์แต่สัญญาณไม่มีมือสั่นด้วยความกลัวเขาคิดอยากหนี แต่รู้ว่าการเดินเท้าจะใช้เวลานานและอาจตายจากความหิวกระหายเขาสูดหายใจลึกและบอกตัวเองว่า ต้องอยู่ที่นี่ให้ได้ไม่กี่วันเขาคุ้นเคยกับงานประจำวันทำความสะอาดต้นอินทผลัมให้อาหารแพะและรดน้ำอูฐฟาร์มกลายเป็นบ้านของเขา1 ปีผ่านไปบางครั้งเมื่อรู้สึกท้อ เขาจะปีนเนินเล็กๆหลังฟาร์มที่นั่นบางครั้งมีสัญญาณโทรศัพท์เล็กน้อยให้เขาได้คุยกับพ่อแม่ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เขามีกำลังใจคืนหนึ่งพายุทรายและฝนตกหนักอดิตยาตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงกรีดร้องเขาตกใจใครร้องในทะเลทรายร้างตอนดึกแบบนี้ เขามองออกนอกหน้าต่างเห็นไฟหน้ารถไกลๆคิดว่าเจ้าของฟาร์มอาจติดอยู่ในพายุเขาวิ่งฝ่าฝน และความมืดไปถึงรถเห็นเงาคนสี่ห้าเงาความกลัวผุดขึ้นนี่ใครกัน แต่เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงหัวใจเขาก็อ่อนลง ผู้หญิงกำลังเดือดร้อน เขาเข้าไปถามเกิดอะไรขึ้นทำไมร้อง สาวๆตอบด้วยเสียงสั่น ขอบคุณที่เจอคนสักทีกลัวว่าจะเจอสัตว์ร้ายเรา แล้วโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณรถก็เสียอดิตยาปลอบ อย่ากลัวตามผมมาผมมีที่พักหลบฝนได้ และพักผ่อนได้พวกเธอตามเขาไป เมื่อถึงฟาร์มเขาให้น้ำและปลอบใจ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วพรุ่งนี้ผมจะช่วยพาไป เขามีผ้าห่ม และหมอนแค่ชิ้นเดียวเขายกให้สาวๆแล้วนั่งเฝ้าทั้งคืนข้างนอกพายุโหมกระหน่ำ แต่ใจเขารู้สึกสงบที่ได้ยินเสียงมนุษย์หลังจากอยู่อย่างโดดเดี่ยวมานานเขานั่งมองสาวๆที่หลับไปจากความเหนื่อยล้า และคิดว่าในที่สุดก็มีคนให้คุยด้วย เช้าวันต่อมาอดิตยาจุดเตาทำชา และอาหารเช้าสาวๆตื่นมาเห็นเขายิ้มและบอกว่า มากินข้าวกันแล้วผมจะบอกทางให้พวกเธอทึ่งที่เขาทำอาหารได้ในสภาพที่ขาดแคลนหลังกินข้าวพวกเธอขอให้พาไปที่รถ แต่รถจมอยู่ในทราย และสตาร์ทไม่ติดอดิตยาบอกว่า เจ้าของฟาร์มจะมาอีก5 วันถ้ามาเขาจะช่วยซ่อมรถและพาคุณไปเมืองได้ สาวๆปรึกษากันและตกลงอยู่ต่ออย่างน้อยที่นี่ก็ปลอดภัย5 วันผ่านไปสาวๆเริ่มสนิทกับอดิตยาถามว่า เขามาจากไหนเขาตอบว่า ผมมาจากอินเดียพวกเธอแปลกใจอยู่ที่ร้างแบบนี้ได้ยังไง อดิตยาเล่าทั้งหมดว่าเขาเคยเป็นลูกชายที่ไร้ค่าหนีโรงเรียนหลอกพ่อแม่จนรู้สึกผิด และเปลี่ยนตัวเองมาทำงานที่ดูไบเพื่อช่วยครอบครัวสาวๆฟังด้วยความเห็นใจหนึ่งในนั้นถาม ที่อินเดียยากจนขนาดที่ต้องมาทำงานไกลบ้านเพื่อหาเลี้ยงชีพจริงหรือ อดิตยาตอบว่าใช่มีคนนับล้านที่ไม่มีแม้แต่ข้าวสองมือสาวๆตกใจ เพราะไม่เคยรู้ว่ามีชีวิตแบบนี้อยู่ ความเรียบง่ายและความจริงใจของอดิตยาทำให้สาวๆประทับใจพวกเธอถามถึงอินเดียเรื่องแม่น้ำทุ่งนาบ้านดิน และวิถีชีวิตเรียบง่ายอดิตยาเล่าด้วยรอยยิ้มพวกเธอสัญญาว่า จะไปเยือนอินเดีย และบ้านของเขาเขาตอบว่า ถ้าผมอยู่ที่นั่นจะชงชาให้ดื่มสาวๆหัวเราะ และบอกว่า ถ้าเราไปเราจะพาคุณไปด้วย5 วันผ่านไปเจ้าของฟาร์มยังไม่มาสาวๆเริ่มกังวลอดิตยาเองก็แปลกใจ ร้านอาหารก็ใกล้หมดแล้ว สาวๆตัดสินใจในใจว่า เมื่อกลับถึงเมืองจะเล่าเรื่องอดิตยาให้พ่อแม่ฟัง และช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นค่ำวันนั้นเจ้าของฟาร์มมาอดิตยาเล่าทุกอย่างให้ฟังเจ้าของฟาร์มไม่โกรธ และพาสาวๆกลับเมือง เมื่อถึงเมืองพ่อแม่ของสาวๆที่กังวลมากโล่งใจเมื่อรู้ความจริง และประทับใจในความซื่อสัตย์ของอดิตยาพวกเขาบอกว่า ถ้าเด็กหนุ่มนี้ยอมทำงานให้เราพาเขามาได้เลยคนแบบนี้หายาก ไม่กี่วันสาวๆกลับมาที่ฟาร์มพร้อมข้อเสนออดิตยาไปกับเราเราให้เงินเดือน2 เท่าที่พักดีๆ และการงานที่มั่นคง อดิตยานิ่งคิดแล้วตอบว่า ผมเคยอยู่คนเดียวที่นี่แต่ความเมตตาของคุณทำให้ผมรู้สึกเป็นมนุษย์อีกครั้งผมยินดีไป เขาย้ายไปอยู่กับพวกเธอทำงานเป็นคนขับรถช่วยงานบ้าน และกลายเป็นเพื่อนสนิทของพวกเธอ2 ปีผ่านไปอดิตยาไม่ได้กลับอินเดียสาวๆถามว่า ครั้งสุดท้ายที่กลับบ้านคือเมื่อไหร่ เขาตอบว่า2 ปีแล้วงานเยอะจนลืมเวลา พวกเธอบอกให้เขาไปเยี่ยมพ่อแม่พร้อมให้เงินก้อนใหญ่ และของขวัญอดิตยานำเงินซื้อของขวัญกลับบ้านเมื่อถึงหมู่บ้านทุกคนทึ่งเด็กหนุ่มที่เคยถูกเรียกว่าไร้ค่ากลับมาด้วยรถยนต์ และท่าทางมั่นใจพ่อแม่ร้องไห้ด้วยความดีใจพ่อบอกว่า ตอนนี้ลูกมีทุกอย่างแล้วแต่งงานได้แล้ว อดิตยาตอบว่า ยังครับถ้าถึงเวลาผมจะบอกเอง เขากลับไปดูไบพร้อมของขวัญให้สาวๆ เช่นสารีผ้าไหมขนม และกำไลสาวๆ ดีใจมากอดิตยาไม่ใช่แค่คนงาน แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเธอความผูกพันเริ่มก่อตัว เป็นความรักสาวๆ ทั้งห้าต่างเริ่มหลงรักเขา แต่ความรักนี้กลายเป็นความขัดแย้งเมื่อคนหนึ่งเรียกเขาไปด้วยอีกคนจะส่งข้อความถามว่าอยู่กับใคร ความหึงหวงเริ่มก่อตัว อดิตยารู้สึกหนักใจเขาไม่อยากให้เพื่อนรักกันแตกแยกเช้าวันหนึ่งเขาบอกสาวๆว่า ผมอยากลาออกผมไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณเสียหายเพราะผมสาวๆช็อกและสัญญาว่าจะไม่ทะเลาะกันอีกขอให้เขาอยู่ต่อแต่ความจริงคือการแข่งขันในใจของสาวๆเริ่มขึ้นทุกคนอยากให้อดิตยาเป็นของตัวเอง ในที่สุดสาวๆแต่ละคนสารภาพรักกับเขาและขอคำตอบอดิตยาลำบากใจเขารู้ว่าเลือกใครคนหนึ่งอีก4คนจะเสียใจเขาคิดว่า ผมเป็นแค่แรงงานจะคู่ควรกับใครได้สุดท้ายเขาเลือกสาวคนหนึ่งที่เงียบขรึมและใส่ใจเขามากที่สุดคืนนั้นเขาโทรหาเธอและบอกว่า ผมรักคุณถ้าคุณรักผมจริงแต่งงานกันแล้วไปอินเดียด้วยกันคืนนี้เลยเธอตอบว่าฉันโน้มน้าวพ่อแม่ให้ยอมรับการแต่งงานได้แต่พวกเขาจะไม่ยอมให้ฉันไปอยู่ที่อินเดียอดิตยาบอกว่า ถ้าคุณรักผมจริงต้องเสียสละผมไม่ต้องการเงินของคุณต้องการแค่ตัวคุณเธอร้องไห้และบอกว่าถ้าคุณยอมเปลี่ยนเป็นศาสนาฮินดู เพื่อฉันฉันก็พร้อมทิ้งทุกอย่างเพื่อไปอินเดียกับคุณทั้งคู่แต่งงานกันอย่างเรียบง่ายและเดินทางไปอินเดียทันทีอดิตยาแนะนำภรรยาให้พ่อแม่รู้จัก นี่คือคู่ชีวิตของผม พ่อแม่น้ำตาไหลด้วยความยินดีกอดสะใภ้และกล่าวว่า เธอคือคนที่ทำให้ลูกชายเรากลายเป็นคนดี